อ่าโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะอ่าคาบขึ้นเที่ยงของเรานะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็เป็นวิชาของคุณครูนะคะคุณครูนิวในวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนนั่งให้เรียบร้อยนะลูกนะหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาให้ครบ วันนี้มีสมุดมีหนังสือ ดินสอยางลบไม้บรรทัดสีนะคะเอามาตั้งเอาไว้เลยจะใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่ให้ลูกเอามาตั้งเอาไว้ ให้ลูกเอามาตั้งเอาไว้นะคะ เวลาคุณครูบอกว่าหยิบอันนี้มาอ่าน้องจะได้ไม่ต้องเดินไม่ต้องลุกขึ้นเดินนะคะ หยิบอันนั้นมาหยิบโน่นนี่นั่นมา น้องก็ไม่ต้องไปไหนนะคะ อยู่กับที่นะคะ เพราะเราเตรียมไว้แล้วนะลูกนะ เอาล่ะค่ะ ครูจะมาทบทวนของเมื่อวานนะคะ ของเมื่อวานที่น้องได้เรียนไปนะคะ ใครตอบครูได้บ้างเมื่อวานเรียนเรื่องอะไรไป อ่าโอเคกัลพัฒน์กัลพัฒน์ กัลพัฒน์อ่าไหนบอกคุณครูซิลูกค้า
ค่ะ
ค่ะเมื่อวานเรียนเรื่องอะไรไปลูก
How many ค่ะ
เอาแม่นี่ในสมุดหรือในหนังสือคะลูก
ในสมุดค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ ในสมุดนะคะ โอเค คุณครูเขาเฉลยหรือยัง
เฉลยแล้วค่ะ
เฉลยแล้วนะคะ โอเค เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องทำเสร็จไหมลูก
เสร็จค่ะ
ค่ะไหนทุกคนทำเสร็จแล้วไหนช่วยครูดูหน่อยซิเอามาโชว์หน้าจอเลยเอามาโชว์หน้าจอเลยของเราเป็นยังไงมั่งอ่าเอามาโชว์เลยลูก เก่งมากเลยทุกคนอ่าเนี่ยเนี่ยมีหลายคนเลยตกแต่งสวย มีหลายคนตกแต่งสวย
ทำไมโชว์หนังสือวะ
เออทำไมบางคนโชว์หนังสือคุณครูให้โชว์สมุด ให้ดูงานในสมุด
แต่ว่าพรุ่งนี้มันจะช้าเหรอไม่แน่ใจก็ตอนแรก่
อาโอเคนะคะ
ตอน
บางคนก็ไม่ได้ยินที่คุณครูพูดหรือเปล่าเนี่ยนั่งนิ่งเลย อ่าคุณครูเห็นนะครูบอกแล้วว่าครูเห็นนะคะครูเห็นนะ อ่า หยิบมาเลยลูกหยิบสมุดขึ้นมาหยิบหนังสือขึ้นมาค่ะหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะเอาล่ะทีนี้ เฉลยแล้วใช่ไหมต่อไปค่ะแล้วคุณครูเขาได้สั่งการบ้านไหมคุณครูจันได้สั่งการบ้านไหมลูก ไหนใครตอบครูได้บ้างใครตอบครูได้บ้าง มีการบ้านไหมกวิศรามีการบ้านไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะในหนังสือหน้าแปดสิบสามมีไหม
หน้าแปดสิบสาม
เปิดดูซิทุกคน exercise exercise เก้าแบบฝึกหัดที่เก้า
ใช่ค่ะ ครูจันให้ทำสองหน้า
โอเคแปดสิบสามกับแปดสิบ
สี่ค่ะ
โอเคค่ะได้ทำหรือยัง
ทำแล้วค่ะ
เยี่ยมค่ะเฉลยยัง
อืม
ยังค่ะ โอเค ยังนะคะลูก เรียบร้อยเก่งมากค่ะ ลูกตอบครูเก่งมากเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อ้าวที่รักจ๋าในหนังสือใครเสร็จแล้วทำ mini heart มา ใครเสร็จแล้วทำ mini heart มาเลย เดี๋ยวครูเช็ค เดี๋ยวครูเช็ค อ่าครูพลอยเปิดแล้ว ใครทำอ้าว oh my god โอ้ย หลายคนโอ้เก่ง นี่ทำเสร็จเกือบทุกคนเลย โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยกลุ่มนี้ my god เยี่ยมค่ะ ขอบคุณค่ะ เอามือลงเลยค่ะ ไม่ต้องชูไปทั้งชั่วโมงนะคะ <laughs> ชูทั้งชั่วโมงก็ได้สนุกกันนะคะ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ อ่า โอเคค่ะเอาละทีนี้วันนี้เดี๋ยวเรามาเฉลยในหนังสือกัน โอเคไหมนะคะอ้าวเรามาเฉลยในหนังสือกันนะลูก อ่ะโอเคอ่ะพี่พลอยจัด อืมคุณพลอยจัดเลย อืม สักครู่นะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ อ่า มาแล้ว เอาละอืมโอเค เปิดเลย exercise nine จงตอบคำถามต่อไปนี้โดยการดูภาพประกอบ อ่า ไหน น้องดูซิคำถามมันขึ้นต้นด้วย how many ใช่ไหมคะ อ่า ถามด้วย how many การถามด้วย how many ตอบได้กี่แบบ เดี๋ยวฟังคำถามครูก่อน ตอบได้กี่แบบ ตอบได้กี่แบบนะยกมือขึ้นกับวิสราตอบคุณครูเลยเอาเอาธิดาทิพย์บ้างเอาธิดาทิพย์ธิดาทิพย์ยกมือเอาว่าไงลูก ตอบได้กี่แบบคะอะไรนะหนึ่งแบบ ทำไมต้องกระซิบอ่ะครูไม่เข้าใจเธอจะกระซิบทำไม เออนะคะ กี่แบบเอาใหม่ลูกทำมือทำมือหนึ่งแบบอืมยังไม่ถูก ยังมีมากกว่าหนึ่งเอาใครตอบได้เร็ว ถามด้วย how many ตอบได้กี่แบบ
สาม
ฮะ
เข้าไปอาไงหนูก็เลยทำ
โอ้โอเค โอเค ได้ค่ะลูก โอเคค่ะ เอาอย่างนี้นะลูกนะ น้องฟังคุณครูนะลูกนะ การถามด้วย how many ไม่ได้เกี่ยวกับงานที่น้องทำหน้านี้นะ ไม่ได้เกี่ยวนะ คุณครูถามเฉยๆว่า คุณครูถามเฉยๆว่า how many ที่เราเรียนไปเนี่ยสามารถตอบได้กี่แบบ สามารถตอบได้กี่แบบ ไม่ใช่เอาในแบบฝึกหัดที่น้องทำอยู่นะ น้องน้องรู้ไหมลูกตอบได้กี่แบบอ๋อฐานิดา เอาละฐานิดาเก่ง เอาละตะกี้อ่าฐานิดา ตอบได้กี่แบบนะลูกตะกี้น้องทำมือได้กี่แบบลูก
ตอบได้สองแบบค่ะ
เยี่ยมมากค่ะลูกตอบได้สองแบบเก่งมากเลย โอ้ครูให้อภัยเลยตะกี้น้องน่ารักแล้วนะคะ ตอบได้สองแบบน้องตอบครูได้ไหมว่าสองแบบมีอะไรบ้างคะลูก
There is กับ there are
There is เดี๋ยว they ลูกสระแอลูก there is กับ there are เอา again again again
อ่า
เอาออกเสียงใหม่ค่ะลูกขา There
There is กับ there are
there there ลูก there there ดอเอ there there
There
there
There is กับ there are
โอเค เก่งมากเลย ขอบคุณค่ะ เก่งมาก เก่งมาก ขอบคุณนะคะลูก แต่ในหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยค่ะ ลูกจากที่ลูกดูภาพ จากที่ลูกดูภาพนะคะ ลูกว่ามันควรจะตอบว่าอะไรได้บ้างอ่ะลูก มีแค่ there อะไรอย่างเดียว มีแค่ there อะไรอย่างเดียว กันติชาอยากตอบอะไร กันติชาอยากตอบอะไรคะลูก
แต่ there are ค่ะ
โอเค ตอบได้อย่างเดียวใช่ไหมคะ ในหนังสือหน้า เก้าสิบ เอ้ย หน้า แปดสิบสาม กับ แปดสิบสี่ คือ ตอบได้แค่ there are ทำไมคะ เพราะว่ามันไม่มีภาพที่มีอยู่หนึ่งเลย ถูกไหมคะลูก มันมีภาพที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งทั้งนั้นเลย ใช่ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ เอาละค่ะ ข้อที่หนึ่ง ใครจะเป็นผู้โชคดี ในการตอบคำถามครั้งนี้นะคะ เราจะมาลุ้นกันนะคะ ใครนะ ข้อที่หนึ่ง How many flowers are there? How many flowers are there? อ่า ใครจะตอบ ใครจะตอบ ปริยากร ยกมือเหรอลูก อ้าว ปริยากรอยากตอบ เอามา
สุดนะคะ
ปริยากร ค่ะ ปริปริยากร good afternoon.
Good afternoon.
ค่ะ How are you?
Fry.
โอเค fine, thank you อ่ามี thank you ด้วยนะ เอาที่รักจ๋า มาข้อที่หนึ่งตอบเลยลูก How many flowers are there? น้องจะตอบว่าไงคะ
There are
เอาพี่
three
again again
flower.
อ่า There
There are
อ่า
three flower.
Oh my God, so good. There are three flowers. ออกเสียงด้วยลูก three flowers อ่า แล้วก็ใส่จุด full stop ใช่ไหมคะ โอเค เก่งมากเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ปิดไมค์เลยค่ะที่รัก ต่อไป ข้อที่สองอุ้ย sorry ข้อที่สอง ใครจะเป็นผู้โชคดี
ปากกาให้หน่อย
อันนี้เหรอคะ
ค่ะแล้วก็เรียก
อืมอ่าโอเค ใครจะเป็นผู้โชคดีรายต่อไป ดึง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 เอาพี่เปรม พี่เปรมยกมือเอง ยกมือเองใครยกอ่ะโอเค
ข้อสองเร็ว
ค่ะ พี่เปรม How many candles are there? How many candles are there? ตอบเลยค่ะ ลูก
There are two candles.
โอเคไอ้ there are two candle โอเค เก่งมาก คุณครูเขียนถูกไหม
ถูกครับ
Really? จริงเหรอ
มี S มี S มี
โอ้มี S มี
S
S มี S ตรงไหนลูก มี S ตรงไหน
ข้างหลังสุด
ข้างหลังสุดใช่ไหม ข้างหลัง candle ใช่ไหมทำไมทำไมต้องมี
เฮ้ย
S อะทำไมต้องมี S
เพราะว่ามันมีมากกว่าหนึ่งครับ
Oh my god เก่งมาก เออ เก่งมาก จุดเลย โอเค เก่งมากครับ ปิดไมค์เลยลูก ปิดไมค์ครับ อืมใช่เก่งจริง เอาต่อไปข้อที่สามใครจะเป็นผู้โชคดีรายต่อไปอ่ากุลพัฒน์ยกมือขึ้นมาแล้วว่ามาลูก กุลพัฒน์ How many zebras are there? How many zebras are there?
There are two zebra.
There are
There zebra.
two zebra
Zebra.
ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ถูกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ปิดไมค์เลย ต่อไปข้อที่สี่ดึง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 ใครจะตอบ ใครจะตอบ ข้อที่สี่อ่าทานทารา เอาทานทาราทาน oh my god ได้ฉันแล้ว ฉันดีใจมากเลยตบมือเปี้ยไปเลยหนึ่งที How many rulers are there? อ่า How many rulers are there?
เดแป๊บนึงแป๊บนึงครูแป๊บนึง
อ๋อแป๊บนึงค่ะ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  รอได้ค่ะ รอได้ค่ะ
แป๊บนึงมาประทานภาษาอังกฤษหนูไม่ค่อยคล่อง
อ๋อหนูไม่ค่อยคล่องเลยซิมีฮอโอเคค่ะ
Ở nhà.
ว่าไงลูก
มาบรรทัด
นั่นน่ะดูภาพเลยดูภาพเลย one two three four five six There อะไร
They are
There are
They
อย่าเดลูก there
They
There are มีจำนวนเท่าไหร่ใส่จำนวน
หกค่ะ
อ้าวหกว่าไงล่ะลูกหกว่าไง
สอง Six.
Six อ๋อ six
They
Đấy là mình làm không mình có chắc.
Six อะไรลูก
มาภาษาอังกฤษอ่ะ
Rulers
Ruler.
อ่าอันไหนลองพูดเลยลูก There are six rulers.
They are six ruler.
อ่า rulers เติม S ด้วยนะคะที่รักค่ะขอบคุณค่ะ น้องมั่นใจมาก น้องเก่งมากเลย ปิดไมค์ให้ครูด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ เอาต่อไปข้อที่ห้าเอาแล้วครูนิ้วนี่เดี๋ยวลบก่อน อืมที่ลืมจริงอ่ะโอเค ต่อไปใครอยากตอบยกมือหื นัทนิชาจันนาอ่ะโอเคพี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
teacher
ค่ะลูกค่ะ How many watches are there? How many watches are there? อ้าวมีนาฬิกาจำนวนเท่าไหร่
สองค่ะ
อ้าวตอบมาเลยค่ะลูก there อะไรลูก
There are two watch.
There are two watches. There are two watch อ่าโอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอูอูครูเขียนผิดแป๊บนึง แป๊บนึงค่ะ W A T C H E S โอเค ถูกไหมคะ เหมือนกับของหนูไหม โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกดึงดึงใครอยากตอบ ฝึกนะลูกนะ ผิดก็ไม่เป็นไรคุณยังไม่ว่าเลย ใครตอบผิดตอบถูกคุณยังไม่ว่าค่ะคุณครูช่วยแก้ให้ด้วยซ้ำนะคะ แต่ให้น้องมีความมั่นใจนะคะ เหมือนน้องคนก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เอ้ยคุณครูขาหนูยังไม่แน่ใจเลยค่ะ เออไอเรื่องไม้บรรทัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะลูกหนูตอบได้ไม่ได้คุณครูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าเลย แต่ว่าครูอยากให้หนูมีความมั่นใจนะคะ ในการตอบใครอยากตอบนัทนันเดชชูโอเคอ่าได้แล้วได้ดูแล้วโอเคค่ะ How many oranges are there? How many oranges are there? Oranges อ่า เท่าไหร่คะลูก มีส้มเท่าไหร่คะลูก
There are eight orange.
อ่า there are eight oranges. There
This
are eight ใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
ค่ะ โอเค ถูกไหมคะลูก อย่างนี้ไหมคะ ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
โอเค เก่งมากค่ะลูก ขอบคุณค่ะที่รัก ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ปิดไมค์ครูด้วยนะคนดี ข้อที่เจ็ดใครเอ่ย สุพัฒน์ตอบไหมสุพัฒน์สุพัฒน์อยากตอบ เอาตอบครับ คุณครูครับ ผมยกมือแบบเมื่อยมือแล้วครับ
เยี่ยม
ผมต้องไปนอนกินเนี่ย
ตอบเลยครับ ข้อที่เจ็ดครับ
อ่าโอเค How many fish are there? สุพัฒน์ครับ How many fish are there?
ครับ
ตอบ
ตอบเลยลูก
There are four feet.
โอเค very good.
เอสด้วย
There are
L
four
fish.
fish อ่าที่
ไม่ทำมีเรียนกันเลย
ที่รักจ๋าน้องฟังคุณครูนะลูก อ่าทุกคนเลยฟังนะคะคำว่า fish คำว่า sheep เราจะไม่เติม s หรือ E S นะคะ เราจะไม่เติมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งในตอนเปิดเทอมนะคะ fish sheep นะคะ จะไม่ต้องใส่ s ไม่ต้องใส่ es ไม่ว่าจะเป็นพหูพจน์ หรือเอกพจน์ไม่ว่าจะมีอยู่หนึ่งหรือว่ามีมากกว่าหนึ่งก็แล้วแต่สองคำนี้ไม่เติม s กับ es นะคะที่รักอ่ามันจะเขียนเหมือนของคุณครูอย่างนี้เลยค่ะลูก there are four fish โอเคนะคะ อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณมากครับผม ต่อไป ใครจะตอบคะข้อที่แปดตะกี้ใครโบกมือโบกเวกท้าวัดเหรอลูกท้าวัดพักนันเหรออ้าวเย้ <laughs> ได้ผมแล้ว โอ้เย้โอเค น้องชื่ออะไรอ่ะลูก What's your name?
My name is My name is ทวัฒน์วัฒนันท์ครับ
ทวัฒน์พักนันเหรอลูก
ครับ
อ๋อ ชื่อน้องสั้นมากเลยค่ะ <laughs> ทวัฒน์พักนันคุณครูขอเรียกทวัฒน์ได้ไหม
ได้ครับ
โอเค ทวัฒน์ครับ How many sheep are there? How many sheep are there?
เอิม
อืม
เอิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืมเดี๋ยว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 ครูรอได้
There are two sheep.
โอเค There are two sheep
Sheep.
อ่า โอเค ถ้าครูเขียนแบบนี้ถูกไหมทวัฒน์ทวัฒน์ไปไหนแล้วทวัฒน์เอ๋ย เอาปิดไมค์ได้แล้วเดี๋ยวแต่ครูยังไม่บอกให้ปิดไมค์ที่เราลูก <laughs> ถ้าครูเขียนอย่างนี้ถูกไหมลูก
ถูกครับ
ใช่เหรอ
โอ้ยไม่ใช่ผิดครับ
ทำไมล่ะ
มันต้องมีตัว R แล้วก็ตัว E E
ใช่เหรอตะกี้คุณตะกี้คุณครูบอกน้องว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ตะกี้คุณครูบอกน้องว่า fish กับ sheep ไม่ต้องเติมอะไร
เอ้ยเอ้ยห้ามเติม S ครับ
ครับผมไม่ต้องเติม s มันเป็นอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมลูก ไม่ว่าจะมีอยู่หนึ่งหรือมีมากกว่าหนึ่งก็แล้วแต่ใช่ไหมครับลูก
ครับ
อ่าเราจุด full stop เลยค่ะที่รัก โอเค ขอบคุณครับ เยี่ยมยอดมากเลยทวัฒน์พัฒนันอ่าชื่อสั้นมากเลย
เดี๋ยว
โอเค
ว่าคู่กัน
ขอบคุณครับ ต่อไปครับ ข้อที่เก้าโอเค ข้อที่เก้าใครจะเป็นผู้โชคดี ใครนะณัฐกฤตณัฐกฤตว่าผมยกจนแบบ ผมยกจนแบบว่าครูครับ ผมขอแล้วครับ ขอโทษครับ คุณครูครับ ครูขอโทษน้องด้วยนะที่รักนะ บางทีคือแบบน้องเชื่อไหม เป็นเก้าสิบกว่าคนที่เข้ามาเรียนอ่ะ แล้วหน้าจอของคุณครูอ่ะลูกมันมีอยู่ติ๊ดเดียวเอง ที่ว่าครูจะย่อเด็กเอาไว้ข้างๆอะค่ะลูกขาแล้วทีนี้ครูมองไม่เห็นเข้าใจไหมคะเพราะว่าคุณครูก็แก่แล้วนะคะ สายตามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคไหมคะโอเค นะคะครูต้องเลื่อนนะนัทวาอนัทกฤษคิดถึงครูนิวไหม
ถึงครับ
เออถ้าไม่คิดถึงคะแนนไม่ต้องเต็มนะ เอาไปนิดเดียวพอ โอเค ข้อที่เก้า How many bicycles are there? How many bicycles are there?
There are three bicycle ครับ
โอเค good there
ขอบคุณครับ
อ่า three bicycle อ่า ถูกไหมลูก
ไม่ครับ
ปิดตรงไหนนะอ่ะ ปิดตรงไหนอ่ะ ถูกยัง
ถูกแล้วครับ
<laughs> ถูกใช่ไหม
ผมตาลายไปครับ
อ๋อตาลายไปค่ะ นี่ขนาดเธอยังเด็กนะ แล้วครูล่ะ <laughs> โอเค ขอบคุณครับผมสนุกกันนะลูกนะ เราอย่าซีเรียสนะ เออ นะคะ ไม่ต้องเครียดอ่ะ ต่อไปข้อสุดท้าย ดึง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 มีลูกแก้วกี่ลูกเนี้ย มีลูกแก้วกี่ลูก อ่า ณัฐนนท์ ณัฐะอะไรวะ ณัฐนนท์บุญเนือง น้อง คุณครูเรียกแล้ว <laughs> ยกมือจนแบบเมื่อยแล้ว อ่า สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยกมือนานไหมลูก นานมากใช่ไหมคะ โอเค ขอโทษนะลูกนะ บอกแล้วนะ เราบอกเหตุผลกันไปแล้วว่า น้องจะตัวเล็กๆอยู่ข้างๆครูครูก็ต้องคลิกไปเรื่อยๆนะครับอ้าว How many marbles are there? How many marbles are there?
There there are ten marble.
อ่า there are ten marbles. Okay, very good นะคะ There are ten marble ตื้อดือถูกไหมลูก
ถูก
เก่งมาก ขอบคุณครับค่ะ marbles แปลว่าอะไรวงกลม ทุกคนวงกลม เขียนว่าลูกแก้ว อืม อ้าว วงกลมเลย เขียนว่าลูกแก้วลูก ต่อไป bicycle เอาเราเราตีขึ้นไปจากข้างล่างไอ้ข้างล่างขึ้นข้างบน bicycle เราเขียนว่ารถจักรยาน ทุกคนเขียนนะ เปิดเทอมมาครูจะตรวจนะลูก รถจักรยาน เขียนด้วยลูก เขียนด้วย เขียนด้วย ทุกคนเขียนด้วยนะคะ เขียนแปลไปด้วยลูก ต่อไปค่ะ sheep คืออะไรนะ แกะ อ่า เขียนตามไปด้วยที่รัก เขียนตามไปด้วยค่ะลูก เรา อ่า เรา เราแปลไปด้วยนะคะ คำศัพท์เราแปลไปด้วยลูก ต่อไป fish ปลา น้องแปลได้เลย ลูกแปลได้เลย ต่อไป oranges คืออะไรลูก ส้ม อืม แปลไปด้วยนะคะ ต่อไปนี่คุณพาขึ้นข้างบนนะ ต่อไป watch นาฬิกา ข้อมือ ถ้าคลอกนาฬิกาแขวนฝาผนัง นาฬิกา ข้อมือ อืม เสร็จไหมลูก ต่อไป zebra โอโอ zebra ม้าลาย โอ๊ยโทษ ไม่ใช่แล้ว ruler ก่อน ruler ไม้บรรทัด ครูนิวก็แก่แล้วเนาะ อ่า โอเค ไม้บรรทัด ต่อไปที่รักขา zebra ม้าลาย บางคนเสร็จแล้ว ครูนิวยังช้า อืม บางคนเขารู้เขาเขียนไปแล้ว เก่งมากเลย ต่อไปพาขึ้นข้างบนเรื่อยๆ candle เทียนค่ะลูก อืม เขียนคำแปลไปเลย เขียนคำแปลเลย ตามภาพเลย ต่อไป flower ดอกไม้ อืม โอเคค่ะ ใครถูกหมดเลย มีใครถูกหมดเลย เยี่ยมมากเลย เก่งมากเลยค่ะ โอเค เก่งมากเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกอ่ะต่อไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะ ต่อไปในหนังสือเสร็จแล้วต่อไปเรามาทบทวนกันต่อ เรามาทบทวนกันต่อนะคะ แป๊บหนึ่ง ปิดก่อนอ้าวโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำในสมุด เดี๋ยวเราจะทำในสมุดนะคะ เราจะทำในสมุด น้องขายังมีนะคะ ยังมีบางคนนะคะ ที่คุณครูดูแล้วน้องยังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังสังเกตไม่ดีในเรื่องที่คุณครูจะทบทวนให้น้องนะคะ เรื่อง a และ an จำได้ไหมลูก a และ an จำได้ไหมคะ a และ an มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะลูกนัชชา A และ N มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก
หนึ่งค่ะ
มีค่าเท่ากับหนึ่งอะใช้นำหน้าขอบคุณค่ะนัชชาอะใช้นำหน้าอะไรเอ่ยคำที่ขึ้นต้นด้วยอะไรเอ่ยอะใครตอบได้ใครตอบได้ไม่ยากเลยเอาเตชินอะใช้นำหน้าอะไรลูกอะใช้นำหน้า
พยัญชนะครับ
เก่งมากเก่งมากเลยขอบคุณครับต่อไปน้องตะกี้ไหนแล้วอ่ะตะกี้อยากตอบหายไปไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอโทษนะคุณครูต้องหาเพราะว่าน้องหน้าจอแป๊บอ๋อนี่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 คุณเจอแล้วคุณเจอแล้วน้องอะไรนี่พิษพิษชุภาเหรอคะพิษชุภาเหรอพิษสุภาเอาดูนะคุณครูเปิดไมค์คนไหนนะนี่ไงชื่ออะไรคะลูก What's your name? อะไรนะคะโอ้โหเสียงน้องเสียงเสียงเสียงอะไรของน้องมันสะท้อนมันสะท้อนเอาน้องปิดเดี๋ยวเดี๋ยวน้องปิดไมค์ก่อนโอเคปวดหูไหมทุกคนโอเคขอโทษค่ะลูกไม่ไม่ไม่ทราบมันเป็นเพราะอะไรพอครูเปิดของน้องแล้วมันอย่างนี้โอ้ยโอ้ยโอเค <laughs> นะคะไหนใครตอบแทนเพื่อนได้มั่งใครช่วยเพื่อนได้มั่งเอาเอาโอเคใครดีใครดีใครดีเอาลันนาลันลนาลันลนาลันลนาไม่ได้ตอบทีเอาลันนาตะกี้ครูถามว่าอะไรแล้วนะอะไรนะลูกอ่ะใช้นำหน้าตะกี้อ่ะมีเพื่อนตอบมาแล้วพี่เตชินไหมตะกี้ตอบว่าพยัญชนะใช่ไหมต่อไปแอนใช้นำหน้า
สระ
โอเคสระมีกี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัวมีอะไรบ้างคะลูก
A E I O U
เยี่ยมมาก A E I O U เก่งมากเลยโอเคค่ะได้แล้วนะคะแสดงว่าน้องเข้าใจนะที่รักเอาทีนี้ให้น้องหยิบสมุดขึ้นมาลงวันที่เตรียมไว้เลยเดี๋ยวคุณครูจะส่งการบ้านไปให้น้องนะคะพอดูเวลาแล้วนะคะเราก็เฉลยกันมาเยอะนะลูกนะเดี๋ยวเวลามันจะไม่พอถ้าครูโชว์ขึ้นน้องฟังนะคะครูจะให้น้องทำ mind map ให้ทำ mind map นะคะฟังให้ดีทำ mind map เกี่ยวกับ a และ an นะคะจะทำเป็นแนวนอนก็ได้จะทำเป็นแนวตั้งก็ได้เดี๋ยวครูส่งเข้าไปในห้องของน้องในไลน์ห้องนะคะคุณครูทำตัวอย่างมาให้น้องดูสามข้อแล้วให้น้องหาเพิ่มให้น้องหาเพิ่มอีกสามข้อหรือถ้าใครหาได้เยอะกว่าก็สามารถใส่ไปได้เลยทำเสร็จแล้วตกแต่งให้สวยงามโอเค โอเคนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกวิชาภาษาอังกฤษของครูนิวก็หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวครูจะรีบส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเลย การบ้าน อย่าลืมทำวันอังคาร เดี๋ยวคุณครูจะมาถาม โอเคไหมนะคะทำให้เสร็จนะลูกนะทำให้สวยตกแต่งให้สวยเลย คุณครูมั่นใจว่ากลุ่มนี้ต้องทำงานสวยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่วันอังคารนะคะ งานต้องเสร็จเดี๋ยวครูส่งไปนะ สวัสดีค่ะ